Come to the water where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain.
เช้ามาก็จะเจอเด็กๆมานั่งรอนะคะ รอทำไมอะลูกฮะอันนี้เราเตรียมกระเป๋านะคะ จะเตรียมตัวไปว่ายน้ำกันนะคนละกระเป๋า นี้เป็นกระเป๋าว่ายน้ำของลีนะนะคะ ยืมมาใช้ก่อน ป่าอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าลีนะบอกว่าป๊าป่าต้องแบบไม่อยากไปเพราะว่าคนเยอะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วอุ้ยเร่งเหลือเกิน เร็วปะเร็วปะ
You're broken and you're shattered at the point of no return. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So come to the water. You're sailing with the breeze. Take a step into
เดินมาถึงเรียบร้อยนะวันนี้ Nagashima spaland อะไรนี่ของนี่นะลูกขอยืมเข้ามา <laughs> ก็คือว่าเราต้องรีบมาก่อนที่จะเป็นช่วงหยุดยาวโอบงนะคะ ประมาณวันที่ 9 ค่ะวันศุกร์นะคะ เขาก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงหยุดยาว ช่วงสิงหาเนี่ยค่ะ เป็นวันแบบประมาณเหมือนเชงเม้งอะค่ะ วันกลับไปเยี่ยมญาติทำความสะอาดสุสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอบง ที่เรามากันวันนี้ก็คือที่เดิมที่เมื่อวันก่อนนู้นเรามากับเลโอกับลิคุนะคะที่พาเลโอลิคุมาเล่นน้ำแต่ครั้งนี้ลีน้ำมาด้วย นี่นะคะก็คือเขาห้ามคนที่มีรอยสักเข้าไปเล่นนะคะ แต่ว่าก็แบบอาจจะใส่เสื้อใส่อะไรคลุมไม่ให้เห็นนะได้ถ้าเดินจากที่จอดรถมาตรงนี้ก็ไกลแล้วนะคะ แล้วก็นี่กว่าจะถึงเดินเข้าไปอีกตรงนู้นนะคะ นู่นเลยค่ะนากาชิมะรีสอร์ท นี้เป็น outlet นะคะ โอเคค่ะ เดินมาไกลนะคะ กว่าจะถึงทางเข้า แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อตั๋วเข้าสวนน้ำกันค่ะ เนี่ย อันนี้คือต้องไปต่อคิวขึ้นนะคะเนี่ย แต่ไม่กล้ามันสูงอะมะหม่าไม่เล่นหรอก อันนี้คือเฉพาะเข้าสวนน้ำนะผู้ใหญ่ 4,500 เด็กประถม 3,000 เยน คนก็ค่าเข้า 15,000 เยนนะคะ นี่เข้ามาในร้านขายของแล้วจะมาหาว่าเขามีขายที่ใส่โทรศัพท์ไหมอะค่ะไม่ให้เปียกน้ำอะค่ะ เพราะหาที่บ้านไม่เจอนะคะ นี่แถวนี้จะมีไหม แล้วค่ะ อันนี้ค่ะ อุ้ยทำไมมันอันใหญ่ใหญ่ อันนี้เขาต้องใช้อันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้นะคะ 1,650 เยนค่ะ ดูแพงหน่อยแต่ก็ต้องซื้อนะคะจำเป็น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในจัมโบ้พูลกันแล้วนะคะ ในส่วนของสวนน้ำค่ะ เอ๊ะมาหม่าไม่ได้มากี่ปีแล้วเนี่ย หนูไม่ได้มากี่ปีแล้วอะลูก ตั้งแต่หนูเป็นเด็กเลยป่ะเนี่ย นี่เรามาในส่วนที่เป็นล็อกเกอร์กับที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เอาของวางก่อนเหรอ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนาะแล้วค่อยมา เดี๋ยวเราจะเอาของใส่ในล็อกเกอร์นี้นะคะ 700 เยนค่ะ ขนาดกลาง โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้ากันมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาของมาเก็บในล็อกเกอร์
ก็ไม่ได้มาที่สวนน้ำนี้น่าจะแบบเกิน 3-4 ปีอะค่ะ คือจำไม่ได้เลยว่าตอนนั้นนี่นะน่าจะตอนเล็กๆเลย ก็วันนี้มันไม่ค่อยร้อนนะคะ แดดไม่มีเลย ก่อนอื่นเราก็ไปล้างตัวก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาสระลงนะคะ ว่าจะลงที่ไหนกัน นี่เลโอเขาบอกว่าให้มาที่ทะเลจำลองก่อนค่ะ คือแบบน้ำเค็มอะ น้ำเค็มแบบ เอ้าทำไมเข้าตาก็แสบ เลโอเลยบอกว่าอันนี้มันเป็นน้ำทะเล เขาเอาน้ำทะเลมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจริงไหมคะ แต่น่าจะจริงเพราะว่าน้ำมันเค็มมากเลย แล้วแสบตามาก คือสระนี้เขาจะเหมือนมีอีเวนต์เป็นทุกแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเปิดตัวคลื่นนะคะ ให้น้ำแบบมีน้ำคลื่นพุ่งเข้ามา เอ๊ะ น่าจะเหมือนที่สวนสยามหรือเปล่านะจำไม่ได้ เคยไปสมัยก่อนนู้นตอนเด็กๆ ตรงนี้พอน้ำมันเริ่มมีคลื่นใช่ไหม คนก็จะมาออกันเต็มค่ะ มารับคลื่น คลื่นแบบใหญ่มาก อุ๊ย เด็กแฮปปี้มากค่ะ ได้เล่นน้ำ ทีนี้ก็ไปอีกสระหนึ่งนะคะ ที่มันมีแบบน้ำเป็นถังแล้วน้ำแบบจะปล่อยลงมาค่ะ นี่ก็ยืนรอนะคะ ไม่เข้าไปด้วย เสร็จแล้วก็ไปตรงองเซ็นนะคะ จะเป็นสระที่แบบมีอุณหภูมิอุ่นๆนะคะ เข้าไปนั่งสบายๆ
In the night, I will shelter, I will fight, I will fight.
มาหาอาหารการกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพักกินอะไรกันสักครู่นะคะ กินน้ำกินไก่กันก่อน พักกันก่อนแล้วก็ไปเล่นต่อ แต่วันนี้ไม่ร้อนค่ะ วันนี้มันไม่มีแดด
Take a step into the river and get down on your knees.
คือพวกที่เป็นสไลเดอร์ใหญ่ๆนี่คือเราไม่ขึ้นเลยนะ เพราะว่ามันต่อคิวนานค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือนี่นะเขากลัวด้วยอะ เขาไม่ยอมขึ้นด้วยเลย ก็เล่นกันเฉพาะแบบพวกตามสระทั่วไปนะคะ และนี่ก็มาลงเล่นตรงน้ำวนค่ะ น้ำวนก็น้ำอุ่นๆนะคะ แล้วก็น้ำก็เค็มอีกแล้วค่ะ อันนี้คือมีปัญหามาก เพราะว่าไม่อยากโดนน้ำให้น้ำเข้าหน้าเนี่ย เพราะว่าแสบตาจริงๆ ทีนี้ก็มาล้างน้ำเค็มนะคะ เพราะว่าน้ำตรงนี้ค่ะเป็นน้ำแบบธรรมดาและน้ำก็เย็นมาก เย็นกว่าสระอื่น แสดงว่าถ้าเป็นน้ำเค็มอะมันจะไม่ค่อยเย็นนะคะ พอเป็นน้ำอันนี้ปุ๊บโอ้โฮหนาวมาเลยค่ะ คือจริงๆอะค่ะชอบตรงนี้สุดเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันแบบเหมือนเย็นๆแล้วก็พุ่งใส่ตัวเราตลอดแล้วก็ที่สำคัญคือไม่แสบตาค่ะไม่เค็ม ตินาเขากล้าเล่นเฉพาะสไลเดอร์อันนี้นะเพราะว่าเป็นของเด็กค่ะเล็กๆไม่ใหญ่ แล้วก็กลับมาที่ทะเลจำลองอีกแล้วค่ะเพราะว่าเด็กๆอยากไปเล่นคลื่นอีกแล้วนะคะ ว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อย เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เสร็จแล้วก็มาเนี่ยค่ะ มีไดร์เป่าผมให้นะคะ ก็อยู่ในน้ำไม่เหนื่อยนะคะ ออกมาเหนื่อยมาก <laughs> วันนี้เหนื่อยมากแค่นี้นะ หิวข้าวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเข้าร้านนี้ดู ขายอะไรอ่ะ ขายอาหารจีนเหรอ ร้านนี้เราเพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ยว่ามีร้านอาหารจีนอยู่ในนี้ด้วย แบบเดินเหนื่อยมากเกียดไปไกลเห็นร้านไหนเข้าก่อนเลย ปวดเมื่อยทั่วตัวมากอะตอนเนี้ย โอ้ย ไม่ว่าจะไหวไหมเนี่ย นี่ค่ะ ของนี้นะ ราเมงนะคะ แล้วเขาแถมอันนี้มาด้วยเหรอลูกคาราเกะ ของเลโอก็เหมือนกันนะคะ ราเมง นะคะ มันจานใหญ่มากเลยค่ะ แต่เนี้ยกินหมดเนาะ แล้วก็ของมีนะคะ เป็นเรเมนนะคะ บะหมี่เย็น ชอบกินค่ะ หน้าร้อน ริคุก็เหมือนกันอะ มันของเย็นลูก มันไม่ได้ร้อน ริคุก็กินเหมือนกันเลยนะคะ สดชื่น กินแล้วสดชื่น มีความออกเปรี้ยวๆหน่อย
I will shelter, I will Find, I will find. Oh, you're broken and you're shattered.
กลับคือเหนื่อยนะคะ อันเนี้ยที่จอดรถอะค่ะที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดก็คือ A นะคะ แต่เราจอดอยู่ D ค่ะ ซึ่งหมายความว่าต้องแบบเดินผ่านตรงนี้ไปทั้งหมดไปฝั่งนู้น ข้ามทางถนนที่เป็นเหมือนทางด่วนตรงนั้นก่อนนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้น โอ๊ยเดินไกลอะ ไม่ขามาไม่บ่นแต่ขากลับบ่นเพราะว่าเหนื่อยแล้ว ซื้อไอติมอะไรอะคะลูก ร้อนเนาะ ตอนนี้D1 อีกนิดนึงจะถึงรถเราอะ D11 <laughs> ก็เยอะนะคะเนี่ย โอ้โห จอดรถกันเต็มไปหมดเลย หนูมีรถเราไหมลูก หรือมาจำผิดมันบอก D11 มันใช่หรือเปล่า
When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will share.
เด็กหญิงแม่ล้าถึงบ้านแล้วค่ะ หลับสลบกันทุกคน รวมถึงบีด้วย ก็ขับรถไปก็ง่วงไปก็เลยแอบจอดพักก่อนแป๊บนึง
Come to the water
เอากัดเห รอ
where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to
ริคุกลับมาบ้านก็เป็นไข้เลยนะคะเนี่ย กินยาเรียบร้อย เดี๋ยวพักผ่อน พรุ่งนี้ดูอาการ ริคุบอกว่าวันนี้เลยไม่ทำการบ้านเลย ไม่เป็นไรไม่สบาย ค่อยทำหลังจากหายแล้ว เพราะเหลืออีกนิดเดียวเนาะ โอเค
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ じゃあね。
Shelter I will find, I will find. Oh, you're broken and you're shattered at the point of no